เดี๋ยวพามาดูราคาหัวตลาดนัดครับนี่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสวายนะครับผมผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับผมเป็นชื่ออะไรครับนี่
อ๋อผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ป๋องครับ
ชื่อผู้ใหญ่ปองนะครับเนาะ
ครับครับ
นี่ขายหัวอาหารยี่ห้อไหนบ้างครับ
มีอ่ามาสเตอร์ครับ
มาสเตอร์
มาสเตอร์สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
มาสเตอร์สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็แกนฟิตสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับมีสามสามสามอย่างครับ
อืมครับผม นี่ มีสามอย่าง
ครับ
ปกตินำเข้าไอหัวอาหารนี่มียี่ห้อไหนบ้างครับส่วนมาก
ส่วนใหญ่มีแค่นี้แหละครับสามสามอย่างครับ
มีแค่นี้ใช่ไหม อ๋อสามอย่างนี้เลยอืม
ครับครับ ครับ จริงๆผมเป็นพนักงานยกเฉยๆครับ
เป็นพนักงานยก
ครับ
<laughs> เดี๋ยวผมให้ดูหัวอาหารข้างในครับ
เชิญครับ
<laughs> นี่ นี่ ผู้ใหญ่นะผม มาก็จะเจอแกอยู่หน้าตลาดทุกวันนะครับ
ทุกทุกวันอังคารครับ
ทุกวันอังคารเนี่ยก็เจอแกนะครับผม เดินเข้าหน้าประตูเนี่ยเจอแกเลย <laughs> อย่างเดียวเลยอันนี้อยู่หน้าตลาดเลยนะทางเข้าเลยนะผม
ครับ ถูก ถูกครับ
นี่สนใจตอนมาตลาดก็แวะซื้อหัวอาหารได้
แวะซื้อได้ครับ
นี่
โอเค
เอาผมขอบคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ
ตัวบางตัว
วันนี้ก็อยู่ตลาดนัด โคกระบือบ้านสวายตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
พันอยู่
ตลาดที่นี่เปิดทุกวันอังคารนะครับ ถ้าไม่อยากตกกระแสราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับผม
ไม่น้อยนะ เยอะ
เออวันนี้อยู่กับคุณแม่ครับ
เรามาทำนา
แม่เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ครับนี่
มัน
จ้ะ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ เปิดราคาไว้เท่าไหร่
อ๋อสี่จ้ะสี่กว่าสี่
ทำนาปีหนึ่ง เมื่อเราทำนาปีหนึ่งเก็บ
สี่เท่าไหร่
สี่สอง
เกี่ยวครั้งเดียว
สี่หมื่นสอง
จ้ะ
เราลงทุน
นี่คุณแม่ก็เปิดไว้สี่หมื่นสองนะครับผมตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้
ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือน
นี่
นะเริ่มจากพฤษภามิถุนา
สี่หมื่นสอง
หากันยาตุลาพฤศจิกา
ความสูงท้ายร้อยสี่สิบบวกเลยนะครับผม
เฉลี่ยแล้วประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนเก็บเกี่ยวครั้งเดียว
เออ นี่ครับผม
แต่ท่านนายฮ้อยเรา
ร้อยสี่สิบบวก
ทุกวัน
สวัสดีเอา
ขายเกือบทุกวันซื้อเกือบทุกวัน ขายเกือบทุกวัน
<laughs> ไอ้มั่นชนะมานี่วันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขาดทุน ได้กำไรบ้างแต่ว่า
รับไว้สามปี
ประมาณสามปีนะครับเนาะนี่ราคาหน้าคุณนะครับ
เปรียบเทียบกับพี่น้องทำนาแล้วก็
อายุก็
เปิดเดือนเก็บเกี่ยวครั้งเดียวแล้วก็ขาดทุนอีกต่างหาก
สามปีกว่าแล้วครับผมนี่
สามปีแล้วมันกัด
นะลงทุนเพื่อรอการ
ครับ
กัดไม่เหรอ
ขาดทุนถ้าเป็นนายฮ้อยเจ๊งแล้ว
กัดทุเมนใช่ อ๋อครับ
ทำนาเจ๊งแล้ว
พ่ออยู่ไหนครับนี่
นะถ้านายฮ้อยเราซื้อวัวสามหมื่นแล้ว
อยู่สังขะอำเภอสังขะ
อ๋ออยู่สังขะ
มาขาย
นี่ครับผม
ไม่เกินสอง
ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นสองราคานี้ยังต่อรองได้ไหมครับ
ได้
นี่ครับผม สี่หมื่นสองนะครับ
นาก็เหมือน
สายคุณไม่ไม่ควรพลาดนะครับผม ก็สนใจก็โทรมาหา
ละสามสิบบาท
พ่อใหญ่ได้นะครับผม
แต่พอผลผลิตออกมาได้กิโลกรัมละไม่ถึงสิบบาท
จำเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
นายฮ้อยนี่เจ๊งอย่างเร็ว
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
เจ็ดห้า
ชีวิตชาวนา
เจ็ดห้า
ทำครับต้อง
แปดสาม
แปดสาม
สู้จะทำยังไง
ครับผม
นะเพราะเกิดมาเป็นชาวนา
ก็ถ้า มันขายขาดทุนก็จะเพิ่งขายมัน
ที่รัฐบาลก็ช่วย
จริง
ว่าจะว่าจะกลับบ้านเลย
ค่า
นั่นแหละนั่นแหละครับ
การทำ
ใจเย็นเย็น
ช่วยค่าเก็บ
ใจเย็นเย็นเดี๋ยวก็ได้เองครับ
คนต่างของรายได้ช่วยป กันรายได้ นะคนหนึ่งได้สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
ครับผม ไปกันต่อครับ เออ
ก็พอได้ค่ารถไถได้ค่าปุ๋ยได้ค่ารถเกี่ยวบ้าง ถ้าไม่เช่นนั้นเลี้ยงตั้งนานแล้วไม่ทำนา
<laughs> ขายแล้วป่ะครับนี่
นะ
ยังครับ
พวกเรามา
เท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
น้อยไม่เป็นไรครับ
สอง
สามหมื่นสอง
แต่ว่า
ท้องป่ะครับนี่
นะ
เฉพาะตำบลราม
ท้องไหม
ท้องจะก่อน
ทำวัวเกือบ
<laughs> ยังไม่ยังไม่ท้องนะเนาะ
ไปก็ถ้าวัวเยอะนายฮ้อยเราก็
ก่อนมันชอบอยู่เลย
นะซื้อขายกันก็ง่าย
พ่อใหญ่แกก็ตลกดีนะผมนี่
เออ
ขายกันก็ง่ายเพราะว่า
ความสูงท้ายประมาณร้อย
ชาวนาเริ่มลดพื้นที่ทำนา
สามห้าได้นะครับเนาะ
มาเลี้ยงวัว
สูสีสูสี
ประมาณนั้น
ต้นน้ำนะมันก็ประชากรวัวประชากรควายเราก็
สูสี มีลูกมาประมาณกี่ตัวแล้วครับประมาณสามตัว
สามตัวนี่
จะเพิ่มมาก
ประมาณนั้นนะครับเนาะ
เออ
นะอาชีพนายฮ้อยเราก็คงจะ
วัวใกล้ผสม แยกลูกมา
นะยั่งยืนครับ
แยกลูกมา
ครับผม
ยั่งยืน
มีกี่ตัวครับนี่
ยั่งยืน
ตัวตัวเดียว
เอามาตัวเดียวเลย
ช่วยกันครับระหว่างเกษตรกรกับ
เอามาสามตัว ขายไปสองแล้ว
เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ทางนายฮ้อยแล้วก็พ่อค้าเรา
เปิดไว้สามหมื่นสี่
นะ
สามหมื่น
ห้าร้อย
ต้องขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องเราบอโอนเรา
สิบห้าร้อย สามหมื่นสิบห้าร้อย
ทั้งพ่อค้าทั้งนายฮ้อยเรา
เอ
นะที่มาที่ตลาดเรา
ครับผม มาจากไหนครับนี่
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับ รู้ยังว่ามีตลาด
นัดนี้มากกว่านัดที่
อำเภอสตึกแล้ว
รู้แล้ว
แล้ว
อ๋อรู้แล้วเนาะโอเคดีแล้วครับ
มากกว่าหลายๆนัด
วันเสาร์วันเสาร์วัน
จะได้ไปกันเยอะ
คิดว่าคงจะ
เสาร์เนาะ
ๆเปิดปิดวันอาทิตย์แล้ว
มาเข้าวันอาทิตย์นี่
อ๋อไป
แต่ผม
ไปวันเสาร์ตอนเย็น
เข้าอ๋อไปเข้าวันเสาร์ตอนเย็นอ๋อโอเคครับนี่รบกวนฝากเบอร์โทรนะครับ
ก็พยายาม ที่ตรงไหนที่จะพอ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ดสาม
เก้าเก้าเจ็ดสาม
เก้าสองหก
จอด
อะไรนะ
เก้าสองหก
เก้าสองหก
ได้รับความสะดวก
ครับผม
แต่ทางด้านตะวันออก
นี่ <laughs> พ่อใหญ่แกเรียกเลยนะครับผม
ห้องน้ำสะอาดให้แต่ตรงกลาง
ครับพ่อใหญ่ครับ
ห้องน้ำสะอาดให้ทางโจร
เจ็ด
เท่าไหร่นะ
แม่ลูกสามสิบเจ็ด
แต่
แม่ลูกสามเจ็ดเอง
กลางเราก็
นี่โอ้แม่ลูกนะครับ
สะอาดให้พวกเราได้ใช้ร่วมกัน
นี่ แม่ลูกสามเจ็ด
นะแล้วก็
นี่ครับผม
ระบบน้ำ
ลูกตัวเมียนะครับ
สะอาดครับ
ตัวเมียครับตัวเมีย
น้ำเราก็สะอาด
ลูกเขากี่เดือนแล้วครับนี่
น้องนายฮ้อยเรา
ลูกปีหนึ่งเลย
ปีหนึ่ง
มาเร็วต้องการที่จะมา
แม่สมยังครับนี่
ยังครับยัง
พักผ่อนมาอาบน้ำที่ตลาดเราก็
ยังเนาะ นี่ ความสูงท้ายร้อยสามสิบได้นะครับแม่เขาเนาะ
ก็เป็นห่วงครับเพราะว่า
ความสูงลูกก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ
พ่อค้าเรา นะนายฮ้อยเรา
เออ
นะมาที่ตลาด
คุณพ่อเปิดไว้สามสิบเจ็ดนะครับผม
นะ
เออสนใจก็โทรมาคุณพ่อนะครับราคาก็น่าเลี้ยงนะครับผม
สุภาพสตรี
ท้องห้าเดือนเนี่ย
นายฮ้อยมาจากต่างจังหวัดมาจาก
ตัวนี้ท้องห้าเดือน ผสมตัวไหนไว้ครับพ่อนี่หรือทับตัว
สมสมเล่
สมเล่ไว้
ตัวจริงเลย
ตัวจริง
ห้องน้ำที่ตลาด
นี่ผสมเล่ตัวจริงไว้ครับผม
ก็
นี่ใช้ได้นะครับผมตัวนี้ งามอยู่เนาะพอแล้ว
อะไรนะ
งามอยู่เนาะ
งามงามสวย
ครับนี่ ความสูงท้ายร้อยสามห้าได้นะครับน้องตัวนี้
ได้ได้ได้
วัวสาวเลยป่ะครับ
วัวลูกสองในท้อง
อ๋อลูกสองในท้องนี่ครับผม นี่ใช้ได้ครับตัวนี้ใครชอบสายเล่นะครับ
รับพี่น้องเรา
คุณพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สามสิบแปด
สามหมื่นแปดราคาประกันท้อง
บริการที่ตลาดของพวกเรา
นี่ครับผม ราคาประกันท้องนะครับผม มีกี่ตัวครับพ่อเนี่ย
ตัวเดียว
แค่นี้เนาะ
แค่นี้แหละ
คุณพ่ออยู่ไหนครับ
อยู่อำเภอปราสาทอยู่บ้านไทรบ้านไทร
ฝาก อ๋อบ้านไทร
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดสาม
เก้าหนึ่งเจ็ดหก
เก้าหนึ่ง
เจ็ดหก
เก้าหนึ่งเจ็ดหกเนาะ
ครับโอเคครับ
ครับผม นี่คุณพ่อก็อยู่อำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผมสนใจโทรมาหาคุณพ่อได้นะครับ นี่วัวตัวนี้ก็น่าซื้อนะครับผมสามหมื่นแปดนะครับเนาะ
ครับครับ
นี่ท้องประกันท้องห้าเดือน
ครับ
นี่ครับผม สวยนะตัวนี้เนาะ วัวยังสดอยู่นะครับผมนี่ ราคาดีไหมครับพ่อวันนี้
ฮะ
ราคาดีไหมวันนี้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ๋อครับผมขอบคุณครับ นี่สนใจโทรมาหาพ่อใหญ่ได้นะครับ เออไปกันต่อครับผม
ครับผม
ดูบรรยากาศก่อนครับ เออ โอ้ ตัวเล็กเท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง เอสองหมื่นสองนะครับผมโลนธรรมชาติด้วย เฮ้ สองหมื่น สองหมื่นสองนะครับ
สูงร้อยยี่สิบบวก
ประมาณร้อยยี่สิบบวกเนาะความสูงเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอเล่งามนะครับผมตัวนี้ เออราคามินินะครับผมสองหมื่นสอง กี่เดือนแล้วครับนี่
วัวสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนแล้ว
สิบเอ็ด
อ๋อสิบเอ็ดเดือน
ครับผม
นี่ครับผมแต่วัวเล่มันขึ้นไว้นะครับเนาะ
ครับครับอันนี้ก็เริ่มประจำเดือนแล้วครับ
เออ ประจำเดือนเป็นไอ้นี่แล้วเนาะเป็นสัตว์แล้ว
ครับครับเริ่ม
นี่ครับเครื่องชมพู
เชื่อง
เชื่องนะครับเนาะยืนรูปเลย <laughs> นี่ครับผมตัวนี้น่าซื้อนะครับผมสองหมื่นสองนะครับ นี่เอาไปเลี้ยงสักหน่อยก็ได้ผสมแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
พ่อใหญ่อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ท่าตูมครับ
ท่าตูม
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
หกหกสองหก
หกหกสองหก
ครับผม
ครับผมนี่ตัวนี้น่าซื้อนะครับผมสองหมื่นสองนะครับ ก็ รูปร่างดีนะครับผมนี่หน้าตาสวย
ล้นธรรมชาติ
นี่ นะครับเนาะ ราคานี้น่าเลี้ยงเลย ครับของครับ สนใจก็โทรหาพ่อใหญ่นะครับ หลังซื้อขายกันอยู่เลยนะครับผม เออ บรรยากาศก่อนนะครับผม คึกคักเช่นเคยนะครับผมบ้านบ้านสวายเนี่ย เออ พ่อครับเท่าไหร่ครับนี่ แม่ลูกบ่ แม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่โอ้ลูกตัวใหญ่มาก เจ็ดหมื่นห้าผมให้ดูลูกนะครับ โอ้ยลูกเขาตัวใหญ่มาก นี่ครับผม ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ เออ โอ้ลูกก็ตีไปสี่หมื่นแล้วนะพ่อใหญ่เนาะ นี่ลูกตัวใหญ่นะครับผมแดงแป๊ดเลย ความสูงท้ายนี่ร้อยสามห้าบวกเลยนะครับผม ประมาณกี่ปีครับตัวนี้ถึงปียัง ยังนะครับเนาะ ยังไม่ถึงปีนะครับผมแต่ตัวใหญ่นะครับ ลูกผสมหลอดมาป่ะครับเนี่ย ผสมจริงโอ้ให้ลูกได้ขนาดนี้เนาะ ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
ที่สอง
ลูกตัวที่สอง เดี๋ยวดูแม่ครับ แม่ยังสดอยู่นะครับผมลูกเพิ่งลูกตัวที่สองเอง
แม่เพิ่งลูกสอง
นะครับเนาะ ความสูงร้อยสี่สิบห้าได้เลยมั้งนี่
ห้าสิบกว่าเนาะ
ใหญ่สูง นี่ครับผม ยาวด้วยนะครับผมตัวนี้ นี่ก็ นี่ขนาดทับตัวจริงนะครับผมให้ลูกได้ขนาดนี้นะ เออ นี่ครับผม เนื้อหนังดีนะครับ ถ้าทับหลอดรอบหน้าเนาะพ่อเนาะขึ้นยังครับนี่
ขึ้นรอบหนึ่งแล้ว
ขึ้นรอบหนึ่งแล้วนะครับผม
ยังไม่ได้ทับ
แต่ไม่ได้ทับ <laughs> นี่ครับผม ถ้าขึ้นซื้อไปก็ขึ้นรอบที่สองเอาไปทับ พ่อ ใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่ผมเลือกพ่อได้เลยครับ เลือกพ่อใส่เลยอยากชอบชอบตัวไหน นี่ครับผมดีครับ คุณพ่ออยู่ไหนครับเนี่ย
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์รบกวนฝากเบอร์โทรนะพ่อ
เดี๋ยวได้เบอร์โทรก็
รู้รู้ยังมีตลาดอำเภอสตึกแล้ว
มีแล้วรู้แล้วครับ
อ๋อรู้แล้วครับเนาะดีแล้วครับ <laughs> ไปกันเยอะๆครับ
แต่อยู่ ผมอยู่แถววันด่านนี้
อ๋ออยู่แถวบ้านด่าน เบอร์โทรคุณพ่อนะครับผม ศูนย์ เก้าสี่สาม สามอะไรนะ
ศูนย์เก้าสี่สามสอง
<laughs> ศูนย์เก้าสี่สามสองห้า
ครับ
เจ็ดสี่หนึ่งสาม
ครับ
ศูนย์เก้าสี่สามสองห้าเจ็ดสี่หนึ่งสามนะครับ
ครับครับ
นี่สนใจโทรหาพ่อใหญ่ได้นะครับผม นี่ ไปกันต่อครับขอบคุณครับ นี่ครับผม ดูบรรยากาศก่อนครับ เออ คึกคักมากครับ ตลาดบ้านสวายนี่ คนเยอะตลอดนะครับผมวัวก็เยอะตลอดนะครับผม เอ เจอคุณพ่ออีกแล้วครับพ่อใหญ่ครับเท่าไหร่ครับนี่
นี่เป็นแม่ลูก
เป็นแม่ลูก เท่าไหร่ครับแม่เสือแม่เสือลาเลย <laughs> แม่เสือดาว
สองหมื่นแปดพันห้า
สองหมื่นแปดพันห้านี่ครับผม นี่โอ้ดูสีครับ <laughs> สีสวยมาก <laughs> สีสวยมากครับ นี่ให้ดูลูกเขา สองหมื่นแปดนะครับผม นี่ลูกเขานะครับ สองหมื่นแปดพัน มีลูกมาประมาณกี่ตัวครับเนี่ย
สามตัว
ประมาณสามตัวนะครับเนาะ
สามตัว
เอ ครับนี่ลูกลูกตัวเมียไหมครับหรือตัวผู้ลูกตัวผู้นะครับเนาะสองหมื่นแปด โอ้ราคาน่าซื้อนะผม เอาไปเลี้ยงนี่สบายเลย มีตัวตัวนี้ด้วยบ่ครับ
ใช่หมดเลย
ใช่หมดแหละ โอ้เอามาเยอะครับวันนี้ ขายได้บ้างยังครับนี่
ก็ขาย
เรื่อยๆราคาดีไหมวะวันนี้
ก็ขายได้ถ้าเราซื้อได้ถูกมันก็ว่า
พอขายได้ อ๋อครับ
ของแพงก็ขายไม่ได้
แพงก็ขายยากนะครับเนาะ เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้คู่นี้
แม่ลูกได้อยากได้สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันลูกตัวเมีย นี่ลูกตัวเมียนะครับ ความสูงท้ายประมาณร้อยสามสิบนะครับผมตัวแม่เขา นี่ สองหมื่นเก้านะครับผมราคานี้ต่อรองได้นะครับ นี่ ถ้าไม่ติดเรื่องสายพันธุ์นะครับผม วัวไทยเราเนี่ยเลี้ยงสบายนะครับเลี้ยงง่าย นี่ครับ คู่นี้เท่าไหร่ครับพ่อ
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันตัวนี้จะใหญ่มาหน่อยนะครับผม นี่จะใหญ่กว่าแม่อื่นนะครับสามหมื่นสองพัน นี่ลูกเขา ลูกเขาก็ตัวใหญ่กว่านะครับ สามหมื่นสอง คุณพ่อแกขายราคาไม่แพงเลยนะครับผม นี่ วันนี้คุณพ่อแกเน้นแม่ลูกอย่างเดียวเลย นี่ครับผมมีแต่วัวแม่ลูกนะครับ นี่ ตัวนี้คู่นี้เท่าไหร่ครับพ่อ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้า
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าอืม
ขายลูกขายลูกมันด้วย
ตัวนี้ ความสูงก็ประมาณ ร้อย สามห้าได้ไหมสามห้าบวกร้อยสี่สิบเลยแหละ
เออประมาณ
ประมาณนั้นนะครับเนาะ เออลูก
ห้าสี่สิบ
ลูกตัวเมียด้วยนะครับผมให้ลูกสวยนะพ่อเนาะ นี่ให้ลูกสวยนะครับผม ตัวนี้เท่าไหร่นะสี่หมื่น
เจ็ดพันห้าร้อย
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้คุณพ่ออยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่อุทุมพร
บุญทุมพร ฝากเบอร์โทรนะพ่อจำเบอร์โทรได้ไหม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สามสี่
สามสี่
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม ตัวนี้ได้บ่
ตัวนี้สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน ราคานี้น่าซื้อเลยนะผมตัวใหญ่นะครับผมนี่ สองหมื่นสามพันนะครับอันนี้แม่สาวบ่
แม่ได้ลูกหนึ่งครับ
ได้ลูกหนึ่งแยกลูกมา นี่ครับผม ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ความสูงท้ายร้อยสามสิบบวกเลยร้อยสามห้าได้เลยนี่ตัวนี้ ลำตัวยาวนะครับผม นี่ โอเคครับสนใจโทรมาหาพ่อใหญ่ได้นะครับ ขอบคุณครับ โอ้
เมื่อไรจับละพายไปกลีเห็นไหมโอ้ยสงสัยนะนี่เพิ่มกลี
ใบใบกลีนะ
นี่นี่น้องโอ้มือใส่ลงผม
อีน่า
นี่เพิ่มเจ็ดไปเดี๋ยวน้องมือมือดี
นมมึงตี
อันอันรอยโคตร
นี่นี่นี่กูอมอมเหรอ
เทนู่นกู
อ๋อ
เลยพาดหน่อยพาดหน่อย
<laughs>
เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยยังจะลวกมาพาดนะจะลวก
เฮ้ย
เมื่อ
ไทยนะ
เดี๋ยว ราคาลานี่วะเนี่ย
สามสิบมุ้ยบาท
สามสามหมื่นหนึ่งพัน แม่ลูก เยอะเยอะเยอะ
เชียนจุน่าจะนับยังไงแต่เชียนเนี่ย
ยายแต่เชียนเนี่ยนู่นเชียนนี่
จะได้ก็เจอกูแต่เชียนเชียนมอขวานเนาะ
เนี่ย มัน
เชียนกี่ช่องไว้แต่เชียน
ฮะ
เชียนโนช่องไว้
เนี่ยมาเนี่ยบ้าน
อ๋อนี่เขาเอาไทยอันนี้บ้านโต
เอ๊ะบ้าแต่เชียน
คนรู้จักตาวิเชียรเยอะนะผมนี่
เชียนมอขวาน นี่ไทยอ่ะคุยมามัดกันคุยมา
เดี๋ยวนี่คุยไทยเดี๋ยวโจ
เดี๋ยวเอาเอาวัวตัวนี้ก่อนสามหมื่นหนึ่งพันเนาะครับ สามหมื่นหนึ่งพันครับผม นี่
เชียน
ลูกตัวผู้นะครับผม เอ้ลูกสวยดีนะครับ ราคานี้น่าเลี้ยงนะครับผม ความสูงท้ายแม่ร้อยสามห้าบวกนะครับ มีลูกมากี่ตัวแล้วครับเนี่ย
น่าจะสี่ตัว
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 ครับผมสามหมื่นหนึ่งพันราคานี้ต่อรองได้ อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บุรีศรีครับ
บุรุษีนี่ ฟังเบอร์โทรนะครับผม ฟังเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์สาม
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปดครับผมขอบคุณครับศูนย์แปดห้าศูนย์หนึ่ง
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปดนี่ครับผมราคานี้ก็น่าซื้อนะครับผมนี่สนใจโทรหาพ่อใหญ่ได้นะครับ เออ ครับผม นี่ครับสามหมื่นหนึ่งพันนะครับผม
เต้มา
ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ นี่ ต่อรองได้นะครับผมราคานี้